ถ้ามีใครถามคุณนะครับ ว่ารู้เรื่องอะไรในชีวิต ที่ยิ่งรู้เร็ว ยิ่งดี นะครับ คนส่วนใหญ่นะครับ รู้เรื่อง คนอื่น รู้เรื่องสถานที่อื่นนะครับ จนตัวเองนั้น มองสิ่งสุดท้าย นะครับที่มันสำคัญกับชีวิตของตัวเองก็คือ การรู้เรื่องของตัวเองนะครับ ซึ่งการรู้เรื่องของตัวเองนั้นจริงๆมีอยู่แค่สองอย่างเท่านั้นเองนะครับ อย่างที่หนึ่งก็คือ การที่ จะทำมาหากิน ยังไงเพื่อให้ชีวิตของตัวเองนั้นอยู่รอด นะครับและไม่มีความทุกข์ กับสองนะครับก็คือ รู้ถึง อารมณ์และความรู้สึกนะครับ ของตัวเอง นะครับเพื่อที่จะ รู้ถึงความสุขและความทุกข์ที่อยู่ภายในจิตใจของตัวเอง ดังนั้น การที่เราจะเข้าถึงอารมณ์ของเราได้ เราต้องหาสาเหตุก่อนนะครับว่ามันเกิดจากอะไร นะครับ ถ้าเรา รู้ต้นตอนะครับ เราสามารถที่จะควบคุมอารมณ์และความรู้สึกของเราได้ นะครับ ที่สำคัญนะครับ ทางพุทธได้สอนไว้นะครับว่า แค่รู้ แค่เห็น อย่า เข้าไปเป็น นะครับ ก็คือเมื่อเรารู้เรื่อง เหล่านั้นนะครับเราเห็นเรื่องเหล่านั้นนะครับเราก็อย่าไปเป็นกับเหตุการณ์นั้นเราต้องถอยห่างออกมานะครับก็คือเราต้อง รู้สึก ตัวเองให้ได้ว่าเรามีอารมณ์แบบไหนนะครับ การที่เรารู้สึกแล้วเราต้องควบคุมอารมณ์เหล่านั้นนะครับ ที่สำคัญอย่าไปแสดง เขาเรียกกิริยาหรือท่าทาง นะครับที่แสดงออกไปถึงความรู้สึกของตัวเอง นะครับ วิธีการที่จะทำให้ ควบคุมอารมณ์และความรู้สึกได้ก็คือ เราจำเป็นจะต้อง เรียนรู้มัน บ่อยๆนะครับ เรียนรู้มัน ทุกๆครั้ง เวลามันเกิดขึ้นกับเรานะครับ เรียนรู้จนเราเกิดความเคยชินนะครับ ในความรู้สึกของเรานะครับ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นมาในความรู้สึกที่มันไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์โกรธ อารมณ์เกลียด อารมณ์แก้แค้น อารมณ์อิจฉา อารมณ์ความโลภเหล่านี้นะครับ ถ้าอยู่ในตัวเรา เราก็ ค่อยๆเรียนรู้กับมันนะครับ แล้ว พยายามหาทางแก้ไขให้กับตัวเองนะครับ ถ้าเรายังทนกับเหตุการณ์นั้นอยู่ได้ ถ้าเราคิดว่า มันไปได้อีก เราก็ ปล่อยให้มันเป็นไปนะครับ แต่อย่าแสดง กิริยาท่าทางออกมานะครับ เราก็ฝึกไป บ่อยๆนะครับ ฝึกไปเรื่อยๆ เราจะ รู้เท่าทันกับตัวเอง ผมครูอิริคสอนจิตให้คิดรวยติดตามผมได้จาก YouTube TikTok แล้วก็ Facebook คลิปนี้ บ๊ายบาย